ฝ่ายภูมิภาคภาคเหนือครับอยู่ตรงนี้นะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับท่านครับช็อปสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีจังหวัดพะเยาที่วัดสายสมพัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับเป็นผู้ที่
จังหวัดพะเยา ดังนั้นจังหวัดพะเยาของเราก็ไม่ใช่เมืองผ่านกันแล้วล่ะค่ะ
ทางไปที่ท่าเรือวัดติโลกอารามแล้วก็นั่งเรือจากเสร็จสิ้นพิธีการที่ วัดติโลกอารามแล้ว
ผมนายสวัยชัยเมืองวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ในนามประธานในวันนี้นะครับ ก็จังหวัดพะเยานะครับจะกิจกรรมเวียนเทียนก็ชมมินิแสงสีเสียงเล่าขานตำนานกวานพะเยา
ชาติจังหวัดพะเยาท่านหัวหน้าส่วน ราชการจังหวัดอิสระ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับพะเยา การกวานพะเยาหนึ่งเดียวในโลก แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มา
ท่านนายกเราก็ชาจังหวัดพะเยาของเฮานะเจ้านั่นถามอยู่นะเจ้า ซึ่งตะกี้เวทีกลางนะเจ้า
บะเลาะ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 
เรียนที่ การเวียนเทียนทางน้ำของจังหวัดพะเยา ซึ่งจังหวัดพะเยานี่ก็ถือว่า ประเทศ หรือว่าในโลกก็ว่าได้นะครับ ที่มีการกิจกรรมที่สำคัญ ก็คือในการเวียนเทียน
อ่า
ให้ความสำคัญในการกับงานประเพณีเวียนเทียนทางน้ำการให้สำคัญนะครับนั่นก็คือในวันวิสาขบูชา
สีลานิยาจามาทุติยทังสมาธิยามิ
สุราเมรย
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
ผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตจามาตติยัมปิมะยาสีลานิยาจามา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
สังฆทานานิโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาคังสรณังคัจฉามิ
ตติย
อาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
ปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์พระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนาน เรียนเชิญท่านรัฐพล ดาราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการครับผมขอ ท่านแผนที่ทุกท่านเวียนเทียน ในการมาร่วมเวียนเทียนในวันนี้
เดี๋ยวไหลไปหาเป็นล่ะ ได้ ครับ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ มันเป็นอย่างนี้ อืม
มีใครอยู่บนสักคนนี่แหละ
ขนาบข้างไปเลยก็ได้ครับ
เล็กน้อยเอา พระเรือพระเออ เรือพระเรือพระ เอาเอาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วมีมีเรื่องมีเรื่อง หมดละ มีพอเรือเด้อหน้ามีเรือเนี่ย มีทางซ้ายมีเรือเด้อ
ต้องปีนี้มีงานไหม
เรือไม้นะ
ได้ครับ จันทร์จันทร์
ไปไปเรือเนี่ยมีก็
สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวยิ้มไว้